เมื่อวันที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมา ณ ตึกศูนย์การเรียนรู้เทศบาลตำบลหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี ได้ประกอบพิธีกรรมถวายพระพุทธรูปจำนวน 22 องค์ เพื่อนำไปประดิษฐาน ณ เมืองออรังกาบัด รัฐมหาราษฎร์ ประเทศอินเดีย จัดโดยองค์การพุทธโลก WAB โดยการนำของพระพรชัย พลวธมฺโม ด็อกเตอร์ ประธานองค์การพุทธโลกและเครือข่าย โดยภายในพิธีมีคณะสงฆ์ ท่านเจ้าภาพ พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชน เข้าร่วมประกอบพิธี ซึ่งได้รับเกียรติจากนายวริศ เจริญกัน นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองเสือ เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย โดยมีพระครูสมุห์สนิทวงศ์ วุฒิวังโส ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยคณะสงฆ์ได้ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล เป็นบุญเป็นกุศล ก่อนที่ท่านเจ้าภาพจะได้นำกล่าวคำถวายพระพุทธรูป โดยผู้แทนนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตรเรวดีปารวัตวิชัย พิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ผู้แทนนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตรวิจิตรา คู่พงศกร และกัลยาณมิตร กิตธัญญา สิริคำ พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ผู้แทนนำกล่าวคือ นายวริศ เจริญกัน นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองเสือ ส่วนดร.มิถิลาโชดรี เป็นผู้แทนนำกล่าวคำอธิษฐานจิตเพื่อตั้งผังสำเร็จ จากนั้นคณะสงฆ์ได้ปิดแผ่นทองพระพุทธรูป ส่วนผู้แทนเจ้าภาพก็ได้วางพวงมาลัยสักการะหน้าพระพุทธรูป ก่อนที่ท่านเจ้าภาพจะได้น้อมนำไทยธรรม ถวายแด่คณะสงฆ์และรับมอบของที่ระลึก สำหรับพระพุทธรูปจำนวน 22 องค์ จะทำพิธีมอบให้กับวัดและชุมชนในเมืองออรังกาบาดประเทศอินเดีย ในพิธีทอดกฐิน ซึ่งจะจัดในวันที่ 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 โดยมีคุณบิมราว แฮตเทียมไบต์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสัมโพธิเป็นผู้ประสานงานทางประเทศอินเดียค่ะ
วันนี้ก็ได้มาเป็นตัวแทน มอบพระพุทธรูป ที่ท่านได้สร้างอย่างประณีต องค์ใหญ่มากเท่าที่เห็นนะคะ ไม่คิดว่าจะได้ มีบุญได้มา ถวายพระพุทธรูปองค์ใหญ่ขนาดนี้ ปลื้มมากตกใจว่าโอ้โหทำไมองค์ใหญ่จัง ก็ถือว่าเป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่จากบ้านเราถึงบ้านเขาจากบ้านเขามาที่บ้านเรานะคะ คิดว่าพระพุทธรูปนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ ให้เขาระลึกถึงพระพุทธเจ้าที่ได้ประสูติที่ประเทศของเขาที่เนปาล เพราะนั้นคงเนปาลก็น่าจะภูมิใจแล้วก็มีความสุข กับที่ได้เห็นพระพุทธรูปจากประเทศไทยไปถึงประเทศเขานะคะ ถือว่าเป็นการเชื่อมสัมพันธมิตรอย่างตรงจุดนะคะ
การที่ทางคณะสงฆ์ พระอาจารย์ดร.พรชัย และคณะสงฆ์ และก็ญาติโยมของวัดธรรมกายได้จัดสร้างพระพุทธรูป จำนวน 80 องค์ เตรียมมอบถวายประเทศอินเดีย เพื่อให้ สาธุชนชาวพุทธอินเดียที่ขาดแคลนพระพุทธรูป เพราะปัจจุบันประเทศอินเดียก็พุทธศาสนาของเราก็ลดน้อยลง เป็นการที่ ถวายพุทธรูปไปช่วยส่งเสริมให้กับชาวอินเดียได้มีพุทธรูปในการบูชา วันนี้กับผมเองก็มีความปลื้มปิติอย่างยิ่งที่ ได้มีส่วนร่วมในการจัดสถานที่ แล้วก็มีส่วนในการถวายร่วมบุญถวายพุทธรูปสู่ประเทศอินเดีย เพื่อที่จะ ฟื้นฟูพุทธศาสนาในประเทศอินเดียนะครับ แล้วก็ได้เกิดความปลาบปลื้ม ได้เผยแผ่พุทธศาสนากลับไปสู่แดนพุทธภูมิเหมือนเดิมนะครับ เพราะปัจจุบันเป็นที่ต้องการพุทธรูปในไว้ในบูชาตามหมู่บ้านตามวัดต่างๆ อันนี้เป็นโครงการที่ดีมาก แล้วก็อยากให้ทุกท่านได้มีส่วนร่วมในบุญครั้งนี้